สวัสดีทุกคน คลิปนี้ก็ต่อจากเมื่อวานนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นที่เขาตัดต้นไม้อะไรเสร็จแล้ว แมวเราก็มานั่งรับบรรยากาศตอนเย็นที่ดีอยู่แหละนิดนึง หนูอ้ายกับเสี่ยวไปก็พากันทำความสะอาดให้กัน แล้วหลังจากนั้นก็พากันหยุมหัวกันเล็กน้อย เดี๋ยวจะพามาดูนะ ต้นไม้ที่เขาตัด อันนี้ก็คือเป็นเจ้าของที่เขามาตัดเป็นต้นสามซ่า แมวเราก็จะไม่ได้ปีนขึ้นเล่นตรงนี้แล้ว แต่จะมามุดและไต่แถวนี้แทนค่ะ ฮกมากคุณผู้ชม นี่ถ้ามุดเข้าไปฉันก็มุดตามไปไม่ได้นะ ไอเรานี่นะ ก็เป็นซะแบบนี้ ก็คือชอบ ชอบเหลือเกิน ชอบที่จะมานั่งตรงนี้ ตอนเด็กๆพามานี่คือแล่นหนีไปตรงนู้นเลย แต่ทำไมตอนนี้ถึงชอบจังเลยตรงนี้เนี่ย และยังไม่หมดค่ะ ยังตัดอีกกกหนึ่งก็คือกกมะม่วงที่ตายโดยกาฝาก อันนี้เขาก็ตัดให้เราแบบฟรีๆ กิ่งก้านมะม่วงแทบไม่มี มีแต่กิ่งก้านกาฝาก ไม้ออยไฟชั้นดีเลย วิ่งสุดชีวิตนี้ก็สีหน้าบอกมาอย่ามาไล่แมวซะนะ ไปแม่ เหมือนหมาจะเชื่อวิ่งกลับไปทันที พอตกกลางคืนแมวมีที่เล่นใหม่ นั่นคือกิ่งไม้ที่เขาตัดลงมาเลยทุกคน ทุกคนเห็นอะไรเหลื่อมๆสว่างๆ อะไรที่เป็นตาสองตาไหม นั่นแหละคือตาพวกเขาค่ะ ค่ำคืนและไม่รู้จักเข้าบ้านไปเล่นกิ่งไม้ ไม่ได้กลัวอะไร ฉันก็ไม่ได้มีปัญญาที่จะมุดเข้าไปนะ มีเจ้าเสี่ยวฟูกับเจ้าเสี่ยวไป แต่เจ้าเสี่ยวฟูหนักสุดคือลอดค่ะ ลอดกิ่งไม้ เสี่ยวไปนะวิ่งขึ้นบ้านแล้วนะ แต่เสี่ยวฟูลีลาซักซ้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่ขึ้นมาสักที เช้าวันต่อมาไวเหมือนโกหกค่ะ ก็เห็นเจ้าเสี่ยวเออ ก็คือแมวที่เหมือนจะไม่อยากเล่นกับเราเลย แต่ก็คือจับมาเล่น สายตาของเธอนั้นช่างเป็นตาย้านขนาดเลย เริ่มไม่แน่ใจแล้วทุกวันนี้ใครเก็บใครมาเลี้ยง มันเก็บฉันหรือฉันเก็บมัน ดูนะ พอเราจะถ่ายมันทางนี้ มันหันมาทางนี้ ความเต็มใจมีให้กันเหลือเกิน ก็คงจะทนไม่ไหว ก็เลยทำการลุกหนีไป เป็นการลุกหนีที่เจ็บนะฉันนะ ไอเราก็ว่าเจ้าเสี่ยวไปนะหายไปไหน เพราะว่าเดินมาแวบๆนู้นค่ะ นอนใต้อันนู้น และนอนตัวเดียวนะ ไม่ได้กลัวอะไรเลย เรียกมาไปมา มา ไม่มา นอนเฉยเลย โอ้ย ผิดกันเหลือเกินกับตัวนี้แม่ ดีดแรงเหลือเกิน ไม่รู้กินอะไรเป็นอาหาร ก็น่าจะกินเหมือนกันแหละ แต่ทำไมมันดีดไม่เท่ากัน นักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองท่านนี้ ก็จะมีตัวแทนหมู่บ้านทั้งสองท่านนี้นะ ก็คือเจ้าเสี่ยเออและเจ้าเสี่ยฟูค่ะ เรียกได้ว่าผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่เพื่อขึ้นมานอนกับทาส แต่ว่าขึ้นมานอนแป๊บเดียวนะ เหมือนแมวหลอกให้เราดีใจว่าเออจะขึ้นมานอนกับแกนะทาส ไม่ต้องเหงาหรอก มีฉันแค่สองตัวก็โอเค แต่ว่าแกขึ้นมานอนกับฉันแล้วแกก็ไปไง และเห็นมันทำความสะอาดตัวเอง มันคันแข้ว มาเดี๋ยวเกาให้ เอาไหม เออ เอาไหม เออ เกาให้ซะ มันแข้วอะ เออ ไม่คันไม่หายสักที ดูสิ ก็ยังคันอีก เอ้า จะได้อาบน้ำแล้วเนี่ย ก็ไปแล้วนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย